ก็สวัสดีครับก็อยู่กับพี่ไตตั้นรถอีแต๋นซิ่งครับมื้อนี้ เป็นเช้าของ วันที่สิบหกครับวันพุธ กับเดือนกุมภาครับปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ก็เป็นเดือนแห่งความรักเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่าพี่น้องสิอยู่ไสก็สร้างครับ ก็ขอให้พี่น้องฮักกันไว้เนาะครับเนาะบ่ว่าสิอยู่มุมใดเกียใดครับก็ขอให้ฮักกันไว้เนาะครับเนาะเดือนใดก็ฮักกันได้หมดล่ะครับ แต่เดือนนี้ก็สิพิเศษหน่อยละครับเพราะว่าเป็นเดือนแห่งความรักเนาะครับเนาะ ครับก็บ่ได้พ้อกันโดนเติบแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าก็บ่มีเวลามาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะครับเนาะ พอดีก็ว่างจากการขุดมันเนาะครับเนาะก็เลยมามีเวลามาถ่ายคลิปเนาะครับเนาะก็อย่าฟ้าวเบื่อกันนะครับพี่น้องครับก็เบิ่งกันไว้ เบิ่งกันไปนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้นำก็ดีครับเพื่อที่บ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะ ครับไปคลิปนี้ผมก็ว่าสิมาเตรียมดินให้ ทีมงานนะครับให้หัวหน้าครับหรือว่าประธานห้างครับ ไอ้บริษัทโซจิงพืชผลนี่แหละครับ ก็ออกมาแต่เช้าแล้วครับก็ไถไว้ได้หลายเติบแล้วครับ ก็สิเหลืออยู่ประมาณใน ไร่กว่าๆเนี่ยนะครับ ก็เลยว่าที่ ลงมาจอดถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ ก็ไถมาสิแล้วแล้วครับเหลืออยู่ไร่กว่าๆเนี่ยแหละครับพี่น้องก็สิแล้วแล้ว ทั้งฝนก็ตกลิ้นนะครับพี่น้องมื้อนี้อากาศดีขนาดครับครึ้มหมดมื้อเลยครับตอนนี้คิดว่า เพราะว่าครึ้มแต่เช้าแล้วก็ฝนก็ตกลิ้นน้ำครับ ครับก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับก็แค่มาไถเตรียมดินเนาะครับเนาะหลังจากที่ขุดมันออกไปแล้วก็สิมาเตรียมดินให้พี่ให้น้องได้เบิ่งซื่อๆแหละครับ เอา อีซิเกนะครับใส่หางหามาเนาะครับมื้อนี้ มาไถพรวนดินครับเตรียมดินไว้เพื่อที่จะปลูกมันสำปะหลังคือเก่าล่ะครับ ครับแล้วก็สิมีไอ้การไถ เก็บงานน้ำมันต้นไม้น้ำเนาะครับเนาะนี่ครับต้นนี้ต้นนี้น้อยนี่ครับเพราะว่ามันดีมันอยู่กลางให้ครับ เลยสิไถ เก็บให้เบิ่งว่าเก็บแบบใดเนาะครับเนาะจังสิออกงานจังสิออกมาดีเนาะครับเนาะ ครับ กะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับไปลุยกันเลยครับ ครับวันนี้เดี๋ยวผมสิให้มาเบิ่งไอ้วิธีการเก็บไถเก็บข้างต้นไม้เนาะครับเนาะว่าเฮ็ดแบบใดครับสมมุติว่าเราไถมาจั่งซี้แล้วเนาะครับเนาะนี่ แล้วหน้ารถมันชนต้นไม้จั่งซี้เนาะครับเนาะ แล้วก็ ผมก็สิถอยเก็บประมาณสามรอบนะครับ ก็สิหมดพอดีครับ อธิบายไปก็สิบ่เห็นภาพเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งการทำงานเลยครับว่าเฮ็ดแบบใดครับ มาครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งอันที่ผมไถเก็บไปเมื่อกี้เนาะครับเนาะนี่ครับประมาณสามรอบครับพี่น้อง นี่ครับก็สิได้ประมาณนี้ครับอาจสิบ่หมดหรอกครับก็คือเอาให้ได้ ใกล้ต้นไม้มากที่สุดแล้วครับ ทีนี้ผมก็ว่ามันโอเคด้วยครับนี่ ครับไปลุยกันต่อเลยครับเดี๋ยวมันสิบ่เสร็จครับ ครับพอดีไถไปไถมามันมีสูกหม่องหนึงเนาะครับเนาะ สูกว่ามันอันสูกเสาเสียใจเด้อครับพี่น้อง สูกทาง น้ำไหลนะครับไหล มันเซาะแล้วมันเป็นร่องน้ำนะครับ ภาคอีสานเขาเอิ้นว่าสูกเนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับ เห็นคักบ่ครับนี่พี่น้อง อันนี้ผมก็ลองดันมาใส่จักหน่อยครับเพื่อที่จะให้รถ มันแล่นไถได้เนาะครับพี่น้องเนาะ นี่ครับนี่ของนิ้วผมชี้ไปนี่ยาวไปนี่วัดพี่ครับ เป็นสูกใหญ่อยู่ครับก็สิใช้เวลาจักหน่อยอยู่ครับในการดันดินมาถมนะครับผมก็สิบ่ดันเต็มหลายหรอกครับพี่น้อง เอาพอให้ว่ารถ แล่นไถได้เนาะครับเนาะ ครับก็ไปเบิ่งเลยครับว่าสิเป็น ลักษณะใดรูปแบบใดครับ นะครับบัดนี้เดี๋ยวเบื้องอันที่ผมดันไปเมื่อกี้เนาะครับเนาะดันถมสูงนะครับ นะครับก็สิประมาณนี้ครับ ใส่เวลาจังหน่อยครับ ว่าสิดันพ่อให้รถแล่นได้มันบ่แม่นครับบ่แม่นนิสัยของผมครับ ได้ดันแล้วก็คือดันเต็มเลยครับนี่เต็ม เต็มหมดเลยครับเดี๋ยวนี้ ฝนก็ตกได้ครับพี่น้องเลยนี่ท้ายด่วนบ่ได้ครับย่านกล้องเปียกครับ นี่ครับ ไปครับไปลุยกันต่อครับฝนก็ตกลิ้นบ่ฝนครับ ครับก็ตอนนี้ผมก็ไถเสร็จแล้วเนาะครับเนาะก็สิเหลือแต่ไถเก็บหัวงานด้านนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วครับไถประมาณสามรอบครับเก็บหัวงาน ไปรับชมกันเลยครับ ครับพี่น้องภารกิจของผมมื้อนี้ก็ถือว่าเสร็จแล้วเนาะครับเนาะในการมาไถเตรียมดินให้หัวหน้าหรือว่าประธานห้างบริษัทโซเจงพืชพวงนี่นะครับ นาทีก็ประมาณในเจ็ดไร่ครับพี่น้องครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับก็ จังไหนจังไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะครับเนาะว่าผมสิเฮ็ดคลิปอีหยังเนาะครับเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ รับการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปเนาะครับเนาะครับคลิปนี้ผมก็สิว่าสิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ